สวัสดีครับกบนอกกะลาสัปดาห์นี้จะเป็นกบนอกกะลาในตอนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับก่อนที่เราจะก้าวขึ้นสู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และแน่นอนนะครับว่าเมื่อมาถึงโอกาสพิเศษแบบนี้ก็ได้เวลาที่เราจะย้อนกลับไปนึกถึงความทรงจำเดิมๆกับการกลับไปเปิดไดอารี่กบครบสองขวบนะครับว่าที่ผ่านๆมานั้นกบนอกกะลาทำอะไรไปบ้างและที่ผ่านๆมามีอะไรที่เป็นที่สุดในใจของทีมงานกบนอกกะลานะครับและนอกจากนั้นสัปดาห์นี้เราจะนำเสนอถึงโครงการใหม่ๆที่กบนอกกะลาเตรียมที่จะทำด้วยนะครับนั่นก็คือการนำความรู้ในรายการกบนอกกะลานั้นไปสู่น้องๆตามห้องสมุดในโรงเรียนต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าอยากจะเชื้อเชิญคุณผู้ชมนั้นเข้ามามีส่วนร่วมด้วยและนอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับรวมถึงแผนการในอนาคตที่กองบัญชาการกบนอกกะลาจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับสัปดาห์นี้พบกับพิธีกรทั้งสี่คนเลยนะครับทั้งต่อมาด้าอีฟในไดอารี่กบครบสองขวบกับกบนอกกะลาคืนวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ กว่า สอง ปีมาแล้วนะคะ ที่พวกเราชาวกองบัญชาการกบนอกกะลาได้ชักชวนชักนำและนำพาคุณผู้ชม ออกเดินทางติดตามเส้นทางของความรู้ต่างๆมากมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งกบนอกกะลาตอนพิเศษที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่นี้ก็ถือว่าเป็นตอนที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วค่ะ
ปลาร้านั้น go inter นะคะด้ากับอีฟก็เลย go inter ตามปลาร้ามาที่ประเทศสิงคโปร์เลยนะคะ
ตอนนี้เราสองคนนะคะมาอยู่ที่สนามบินเพิร์ธค่ะ ตอนนี้อีฟก็สะกดรอยตามติ่มซำมาไกลถึงที่ฮ่องกงเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้ต่อก็เลยเดินทางนะคะมาที่กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งในปีที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าเป็นปีที่สองของกบนอกกะลาค่ะ และเป็นปีที่มีความพิเศษมาก พวกเราได้ออกเดินทางติดตามความรู้ได้พบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆมากมาย จากทั้งหมด ยี่สิบห้า เรื่องที่ได้นำเสนอกับคุณผู้ชม และได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากคุณผู้ชมที่ชมรายการค่ะ
น้องชอบดูกบนอกกะลาตอนไหนบ้างคะ
ตอนนักบินนะคะ
เรื่องไฟฟ้า
ตามหาเหล็กข้าวอะครับ
แล้วทำไมถึงชอบดูกบนอกกะลา
มันจะลงดีฮะ ได้ความรู้ดี
มีสาระดีครับเป็นเป็นช่วง หลังอาหารเย็นพอดีด้วย
โดยในหลาย ๆ เรื่องนะคะที่นำเสนอผ่านสายตาคุณผู้ชมในรอบปีที่ผ่านมา ทีมงานก็พยายามที่จะจัดอันดับค่ะความเป็นที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อนำเบื้องหลังเบื้องลึกแบบสุด ๆ ของความรู้และความสนุกสนาน มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้ง
กว่า หนึ่งร้อย ตอนที่ผ่านมากำลังพลของกองบัญชาการกบเดินทางออกนอกกะลามาแล้วหลายรูปแบบค่ะ ทั้งขึ้นเขาลงห้วย ขึ้นรถลงเรือ แต่ไม่มีครั้งไหนที่จะทรหดได้ใจเหมือนในตอนมหาลัยเหมืองเหล็กค่ะ
มันกว้างใหญ่ ทำยัง
เพราะว่าไม่ใช่แค่ระยะทางที่ไกลถึง สาม ประเทศ สอง ทวีปเท่านั้นนะคะ แต่ว่าการเดินทางครั้งนี้ยังต้องอาศัยความอึดในการต่อเครื่องบินถึง เก้า เที่ยวบิน ในเวลาเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นค่ะ เริ่มต้นจากประเทศไทยไปประเทศจีนค่ะ ก่อนจะไปจบลงที่ประเทศออสเตรเลีย ตะลุย สาม พื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิร์ธ พาราบาดู กาลันตา ที่สำคัญการดันด้นค้นหาต้นตอของเหล็กในครั้งนี้ ยังทำให้เราได้เดินทางครบสูตร ทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ เดินทางจนเหนื่อยเลยค่ะ
ตอนนี้อีกไม่กี่นาทีก็จะลงถึงพื้นดินแล้วนะคะ แต่ว่า น้องมาไม่เคยได้ขึ้นเครื่องบินเล็กมาก่อนค่ะ เคยขึ้นแต่เครื่องบินลำใหญ่ๆก็เลยไม่ไหว
เชื่อหรือยังคะว่ามหาลัยเหมืองเหล็กเป็นที่สุดแห่งการเดินทางจริงๆ แต่ถึงจะทรหดยังไงนะคะ สุดท้ายแล้วเราก็เก็บเรื่องราวของเหล็กมาให้คุณผู้ชมได้ดูจนได้แล้วค่ะ ก็เรียกได้ว่าคุ้มหายเหนื่อยค่ะ
นี่คือหินที่มีสินแร่เหล็กที่เราเจอบนภูเขาในออสเตรเลียค่ะ
อีกตอนหนึ่งที่เป็นที่สุดต้องเทคะแนนให้ที่สุดแห่งความเสียว เสียว เสียว ในตอนกู้ชีวิตพิชิตระเบิด ก็จะไม่ให้เสียวได้ยังไงล่ะคะ เพราะว่าระหว่างการถ่ายทำทีมงานต้องลุ้นระทึกอยู่ตลอดเวลา
เป็นทุ่นระเบิดชนิดสังหารบุคคลระเบิดกับที่ พี เอ็ม เอ็น ของประเทศจีน
เพราะว่าทุกย่างก้าวที่เราเดินไม่รู้ว่าตรงไหนจะมีทุ่นระเบิดซุกซ่อนฝังไว้ใต้พื้นดินบ้าง พี่ๆทหารเขาก็บอกนะคะว่าที่อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงอันตรายอันดับหนึ่ง ซึ่งทุกเดือนจะมีผู้เสียชีวิตจากทุ่นระเบิด หนึ่งถึงสอง รายเลยทีเดียวค่ะ
นอนนิ่งๆอยู่ในหลุมอะค่ะ ดูเหมือนแบบ ไม่มีอะไรอะแต่จริงๆนี่คือบอกว่าวัตถุระเบิดทั้งนั้นนะคะคือถ้าระเบิดแม้แต่ลูกเดียวนี่ก็คือเสียชีวิตอะค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะเราจึงต้องระมัดระวังตลอดเวลา เรียกได้ว่าแทบจะเดินตามรอยเท้าของคนข้างหน้า ชนิดเก้าต่อเก้ากันเลยทีเดียวค่ะ
ในบรรดาอาหารการกินกว่า ยี่สิบ ชนิดที่กบนอกกะลาเคยเดินทางออกตามหานะคะ ถ้าจะพูดถึงที่สุดแห่งความอร่อยนั้น ก็ต้องขอยกนิ้วให้กับตอนเปิดไหปลาร้าค่ะ
มาถึงอีสานแล้วไม่ได้กิน ข้าวเหนียวส้มตำปลาร้านี่ถือว่ามาไม่ถึง และนี่นะคะก็คือรูปร่างหน้าตาของปลาแดกข้ามปีค่ะที่ทำมาจากปลาเนื้ออ่อนจากแม่น้ำสงคราม แม่ก็บอกกินได้เลยสาธารณสาธารณสุขบอกว่าข้ามปีแล้วไม่มีพยาธิ อันนี้เสร็จแล้วนะแม่พร้อมกิน
จ้า
ทำอะไรแม่แม่จะทำอะไรให้หนูกิน
ทอด
ทอด
จ้า
ตอนเย็นนะ
จ้า
เดี๋ยวเย็นนี้กินปลาร้าทอดกันค่ะ
อ่า
เพราะตลอดระยะเวลาการถ่ายทำ สี่ วัน สาม คืนที่ได้ไปกินนอนอยู่กับแม่สาครที่หมู่บ้านปากยาม จังหวัดนครพนมนะคะ ทุกมื้อทุกเมนูก็ล้วนอุดมไปด้วยปลาร้าค่ะ
ปลาแดกสูตรแม่สาครพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
ทั้งปลาร้าบอง ปลาร้าแจ่ว ปลาร้าทอดนะคะ ชีวิตนี้เกิดมาก็เพิ่งจะได้เคยกินปลาร้าครั้งแรกก็วันนี้ละค่ะ ทั้งๆที่เปิดไหตอนแรกนะคะ เห็นเจ้าหนอนตัวน้อยๆ นอนเรียงกันเป็นแถวอยู่ในไหนะคะ ก็ขนลุกจะยกทองขาวอยู่แล้ว แต่พอตัดสินใจลิ้มชิมรสปลาร้าเข้าไปคำแรกเท่านั้นละค่ะ ก็จึงได้รู้ว่ารสชาติของปลาร้านั้นมันแซ่บหลายนะคะ
สุดยอดค่ะ อร่อยมาก
เรื่องแรกที่ประทับใจนะคะก็คือเรื่องฝนหลวงค่ะ
เมื่อครั้งที่ผมได้มีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในตอนพลุวาดไฟบนฟ้านะครับ
คำตอบเดียวนั้นคำหนึ่งคำ